สวัสดีครับ วันนี้ว่าจะมาทำพวกคลิปไกด์สอนพวกผู้เล่นใหม่นะครับ เวลาว่าเราเล่นใหม่เราจะทำอะไรบ้าง ขั้นที่หนึ่งนะครับ เริ่มเกมมาแนะนำว่าให้เราเก็บพวกเศษไม้ เศษหินอะไรที่มันหล่นแบบตามทางเงี้ย เดี๋ยวจะหาตัวอย่างให้ดูนะครับ เศษไม้ เศษหิน เนี่ยครับ เศษไม้จะเป็นประมาณนี้นี่ เก็บ F ขึ้นมา แล้วก็เศษหิน พอเราได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสร้างเป็นโต๊ะนี้ออกมา โต๊ะครับ โดยการกด B เนี่ยครับ ใช้แค่ไม้สองอันเอง พอสร้าง พอสร้างเสร็จปุ๊บ เราก็มากด F ที่ไม้ มันก็จะสร้างพวกเครื่องมือได้ ให้เราเก็บพวกหินกับไม้มาต่อนะครับ มาสร้างเครื่องมือเนี่ย ให้มาสร้างอีเตอร์ หินกับขวานเนี่ย มันจะทำให้เราตัดกับเจาะหินได้ไวขึ้นมากเลยครับ ต่อมานะครับ พอเราได้ขวานไงนี่ เราก็มาเก็บพวกทรัพยากรพอสมควรแล้ว เราก็จะมาเริ่มสร้างกันต่อนะครับ โดยการที่แนะนำต่อไปก็คือ เดี๋ยวขอเดินก่อน <laughs> นี่ครับ ให้เราสร้างจะเป็นตัวนี้ครับ Wooden Club เวลามาช่วยตีเป็นนี damage เวลาจับ Pokemon จับอะไรเงี้ย จะมี damage เยอะหน่อย แล้วก็อย่าลืมสร้างโปเกบอลด้วยนะครับ แล้วเครื่องโปเกบอลอันนี้ก็คือใช้ไม้กับหินปกติใช่ไหม แต่อันข้างบนนี้หลายคนจะสงสัยว่าคืออะไร วิธีหามันก็คือขุดแร่ที่มันมีสีแบบฟ้าฟ้าเงาเงานะครับ เดี๋ยวจะหาให้ดูแถวนี้น่าจะเก็บ อ๋อนี่แร่จะเป็นแบบนี้ครับ สีฟ้าฟ้าเงาเงาเห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือมันจะขึ้นอยู่ ได้มาห้าอันแล้ว เนี่ยครับ วิธีหาแร่พาลาเดียม แล้วเราก็ขึ้นไปเก็บไอ้นี่กัน เอ้ย ขึ้นไปสร้างโปเกบอลกันต่อ พอเราได้โปเกบอลแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปสิ่งที่แรกที่เราต้องทำก็คือการหาพวก Pokemon นะครับ เอ่อ Pokemon ก็จะมีพวกนี้ที่เราเจอตอนแรกๆจะมีไก่ แล้วก็มีแมว แมวชมพู เดี๋ยวจะหาให้ดูนะครับ ว่าอยู่ไหม นู่นครับ แมวชมพูไกลๆอ๋อเดี๋ยวดูในนี้ก่อนว่ามีไหม เนี่ย นี่จะมีแมวชมพูแบบนี้ครับ อ๋อ แพะนี่ครับ คือแต่ละตัวพวกนี้จะบอกให้ว่ามันไม่เหมือนกัน อย่างตัวเนี้ยคือช่วยงานเราได้หมดเลยเนี่ย ทั้ง mining การขุด ทั้งการเก็บพวกพืชผล พวกทำงานฝีมือทำได้หมดเลย แล้วก็การขนส่งเนี่ย transport คือเก็บของน่าจะเก็บของเข้าไอ้นี่กล่อง คือตัวเนี้ยสารพัดประโยชน์มากเลยครับ แมวตัวนี้แนะนำให้ให้จับตอนแรกๆเลย ต่อไปจะเป็น แกะแกะนี่ก็ดีครับในการทำฟาร์ม แล้วก็เราก็จะได้วูด้วยเวลาที่ มันอยู่ในฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่วยงานฝีมือได้ ส่งของได้ อีกตัวที่ดีๆก็คือตัวนี้ตัวกระรอกนี้ต้องไปหาจับเลยนะ นี่ดูมีการทั้งปลูกพืช ทั้งทำงานฝีมือ ทั้งตัดไม้ได้ด้วยนะ เนี่ยคือตอนต้นเกมเราหาตัวตัดไม้ยากมาก แต่ตัวเนี้ยมันมีตัวตัดไม้ให้เราเลย โดยที่เราเวลน้อยๆก็จับได้ เนี่ยครับ แล้วก็สามารถทำ potion ทำอะไรได้ด้วย แล้วต่อมาถ้าเรามีตัวปลูกพืชแล้วใช่ไหม เราต้องมีตัวนี่ ตัวน้ำไปหาจับมาหนึ่งตัว เพื่อไว้ให้รดน้ำต้นไม้ครับ และสามารถทำงานฝีมือแล้วก็ขนส่งได้ด้วย อันนี้คือหลักๆที่ผมมีนะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการทำพวกอัปเดตบ้านทำบ้านเนี่ยครับ พอเราทำบ้านเสร็จปุ๊บ เราอย่าลืมสร้างอันนี้นะ อันเนี้ยมันเป็นที่เก็บ แล้วก็เวลาใช้เอาน้องออกมาทำงานเนี่ย ก็คือการลากแล้วมาวางข้างล่างเนี่ยนะ จะเป็นการใช้น้องออกมาทำงาน พอเรารู้สึกว่าน้องแบบไม่เหมาะ แล้วก็เปลี่ยนตัวน้องออกมา เดี๋ยวขอดูอันนี้เป็นส่งของแอนไม ตัวนี้ก็ได้ อ่า เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันมีอีเวนต์ อีเวนต์เลท เดี๋ยวเรียกกลับมา จะเอาตัวนี้หรือเอาอันนี้ดี เดี๋ยวขอลองอันนี้ดีกว่า <laughs> เออ ไวเกินไปไหมอ่ะ <laughs> อุ้ยได้กุญแจ copper Pokemon ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ <laughs> ขอโทษนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ถึงไหนแล้วในการ <laughs> ในการทำบ้านนะครับ เราก็ทำเป็นแบบ ทั่วไปเลยนี่ จะสาธิตให้ดู การวาง foundation พื้นก่อน แล้วก็มาวางบันได แล้วก็ทำผนังนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บ เราก็วางเตียง แต่กรณีวางเตียงต้องมีหลังคาก่อนนะ ทำหลังคาให้เสร็จก่อน วางเตียง วางกล่อง แล้วก็ค่อยต่อเติมบ้านก็ได้ว่าจะทำแบบไหน แล้วต่อมาหลังจากการทำบ้านเสร็จปุ๊บ ที่นี่อยากแนะนำก็คือไอ้เนี่ยครับ มันคือการแท่นฟาร์มหินกับแท่น ไว้ฟาร์มไม้เนี่ย เราสามารถเอามอนมาไว้ตรงนี้ได้โดยไม่ต้องออกไปตัดตรงข้างนอกเลย อันนี้มีประโยชน์มากๆ วิธีสร้างก็อยู่ในนี้เลย เนี่ยเรา ใช้ level upgrade ขึ้นมาแล้วก็มาสร้างไหนนะแป๊บหนึ่ง นี่นี่ stone pit and logging site เนี่ยสองอันเนี้ยมีประโยชน์มากๆ วิธีทำก็ มาที่เทคโนโลยีแล้วก็มาอัพเอานะ เดี๋ยวหาให้นี่สองอันนี้อยู่ที่เลเวลเจ็ดนะถึงจะทำได้ แต่ก็คุ้มมากๆเลยที่จะทำ ต่อไปที่จะมีก็คือนี่ แปลงปลูกผัก แล้วก็นี่ที่บอกไว้ตอนต้นคือ Pokemon ธาตุน้ำสามารถเอามารดน้ำต้นไม้ได้ เห็นไหมมันประหยัดเวลามาก แล้วเราก็มีตัวอื่นในการปลูกอีก เนี่ยตัวเนี้ยตอนตอนนี้มันตัดมาให้อยู่นะ จริงๆตัวนี้คือมาปลูกพืชไว้ให้ แล้วนี่ก็รดน้ำ แล้วพวกนี้ก็เก็บต่ออีก มีประโยชน์มากๆ คือในการเราเลือกทีมทำงานน่ะ เลือกให้มันสมดุลกัน มันจะไวมากเลย เนี่ย ตัวหนึ่งขุดหิน ตัวหนึ่งขุดไม้ ตัวหนึ่งรดน้ำ คือมันจะทำงานทุกตัวเลย อย่างแกะนี้ที่ยกตัวอย่างให้ตอนต้นเนี่ย เห็นไหมมันจะ drop เป็นวูออกมาให้ ตอนที่มันเดินเล่นๆอยู่เนี่ย ก็เลย <laughs> ผมก็เลยปล่อยมาฆ่าเวลาไว้ อ๋อ ขั้นต่อไปคือการนี่ อัปเกรดเครื่องนี้ครับ กด V ดูนะ แล้วมันจะมีพวก mission บอกอยู่เนี่ย base ยิ่งเราทำขั้นสูงมากเท่าไหร่ Pokemon ในฐานเราจะเพิ่มได้มากเท่านั้น ทำให้สามารถทำงานได้เยอะมากเท่านั้น เนี่ยครับ ดูข้างล่าง base level reward มันก็จะบอกอยู่ว่า max ไอเนี่ยคือเพิ่มจากห้าตัวเป็นหกตัวในการทำงาน max number of the base นี่ก็เพิ่มไปอีก คืออย่าลืมตรงนี้สำคัญมากๆเลยครับ แต่พอเหมือนเราอัปเกรดฐานได้ถึงสักระยะนึงก็จะเห็นเหมือนเมื่อกี้ที่ว่าโดน raid บ้านโดน raid อะไรเงี้ย แนะนำว่าให้หา Pokemon ที่แบบแข็งแรงแบบสักตัวแบบเนี้ย ผมจับฟุกมาได้ ความจริงมาเลเวลสิบห้าแต่ผม <laughs> ปาโปเกบอลปุ๊บมันฟุกติดได้ เดี๋ยวรอดูใน part ที่สามได้นะ ส่วนตัวนี้ผมไปหาจับมาตั้งแต่ part แรกเนี่ย จับไม่ติดเพิ่งมาได้ part ที่สามเหมือนกันพร้อมกันเลย สองตัวเนี้ยเฝ้าบ้านสบายเลยครับ เพราะว่าตัวที่ raid ตอนต้นๆรู้สึกจะเป็นเลเวลต้นๆอยู่ แต่ตอนท้ายๆไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ การสร้างฐานก็จำเป็นนะครับ ถ้าสมมุติเราทำแบบกลางลานแบบบุกได้ทุกทางเงี้ย ผมว่ามันจะมาแบบให้เรารับมือแบบไม่ทัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เหมือนน้องหิว โอ้ มีเบอร์รี่อยู่ตั้งร้อยเจ็ดพออยู่ โอเค เรื่องต่อไปคือเรื่องการเปิด Fast Travel Fast Travel จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ Fast Travel ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะสามารถไปตามที่เราเคยเปิดแมปไว้ได้เนี่ย อย่างผมเคยเปิดไว้ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย ไอ้ที่เป็นรูปปีก คือ Fast Travel เวลาเรากดไปปั๊บ มันก็จะไปได้ทันที สะดวกมาก นี่ครับ เราก็จะมาอยู่อีกแมปหนึ่งเลย เห็นไหมครับ มันจะอยู่มาข้างบนเลย เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการจับ Pokemon ให้ดูด้วยเลยครับ เราอยู่แอ่งน้ำทำไมมีแต่แกะ <laughs> เดี๋ยวนะ ธาตุพืชกับธาตุน้ำพืชชนะน้ำ เอา ยังไม่ได้บอกให้ตีน้องเลย เราแค่ปล่อย เฮ้ย นั่นมันบอส ไม่นะ อย่าเข้าไปนะลูก เฮ้ย หีบสมบัติ อ่า นี่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหีบสมบัติครับ ตามแมปมันจะมี drop นะ แต่ถ้าให้หาง่ายๆนะ craft torch อย่างเงี้ย แล้วก็ออกหากลางคืนง่ายกว่า เพราะว่ามันเรืองแสง กลางวันมองไม่ค่อยรู้ แล้วก็พวก item เนี่ยครับ มันจะมี drop ตามพื้นเนี่ย เห็นไหมที่มีแสงเนี่ย เราก็ไปเก็บได้นะ มันจะ drop ให้ตามพื้นมีโปเกบอลมีอะไรด้วยนะ แล้วก็มีหินเนี่ยที่ไว้ทำโปเกบอล อันนั้นคือธาตุอะไรเฮ้ยธาตุน้ำด้วยที่ต้องการเลย ตอนนี้หาจับไปรดน้ำที่บ้านนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหนั่นอยู่กับตัว อันนี้นะเวลสาม อย่า โอ้ย เนาะ เอาสักตัว ได้ไหม โอเค ตัวนี้น่าจะได้ โอเคได้แล้ว อันนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลยลูก แล้วเราก็ยังไม่ได้ Pokemon ธาตุน้ำเหมือนเดิมเลยนะ ทำไมมันเกเรจังอะ เดี๋ยวเราขอสั่งให้มันไอ้นี่ได้ไหม โดนแน็กแท็กก่อน เจอแล้วธาตุน้ำอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย กวางอีกตัวเหรอ เอาสักตัวดีไหม อันนึง โจมตีกัน สั่งโจมตี damage จะเกินไหมเนี่ย จับมาอีกตัวนึงไว้เฝ้าบ้าน สวย โอเค ได้ไหม ต้องได้แล้ว ได้แล้ว โอเค เมื่อกี้เราได้อาปาก้าตอนนี้ไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย นั่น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 หมาจิ้งจอก เอาเวลเจ็ด ตีเวลเจ็ด เวลหก เวลเจ็ด โอ้ ตีสักตัว โอ้ย ไม่ทัน เอา เอา วิ่งมางี้ก็สวยดิ ตีเลยเพื่อน โอ้โห ตีแรงอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้โห แรงไปไหม บางที สวย จับ จับ โอ้ย เพื่อน ใจเย็น <laughs> เดี๋ยว ขอเปลี่ยนตัวเดี๋ยวไม่งั้นจับไม่ได้สักตัวแน่นอน ตัวนั้นมันตีแรงแรง เดี๋ยว ถึงเวลาป้อนอาหาร อ้าว เบอร์รี่หมดแล้วเหรอ เสียดายหมาจิ้งจอกอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่นะ เฮ้ย ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่เคยเจอ เฮ้ย ต้นเหมือนเป็นต้นเบอร์รี่ผสมกันเลย แล้วทำไงอ่ะ ใช้ตัดเอาเหรอ อย่างนี้เหรอ ได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ หยิบเบอร์รี่ได้เลย ข้างบน ปึ๊บ กดสไตล์ ระดับแรด้วยนะ อันนั้นคืออะไร ต่อไปนะครับ เรื่องการนอน การนอนจะช่วยให้เราแบบเหมือนพักฟื้นเลือด พักฟื้นอะไรแบบรวดเร็ว เห็นไหม พอนอนปุ๊บเลือดกลับมาเต็มเลย แล้วน้องๆก็พร้อมทำงานอีก แล้วก็เป็นเช้าด้วย ถึงไหม ไม่ถึง ลองดู ได้ไหม อ๋อ ล่วงมาแล้ว ตีฟรี เฮ้ย ไม่โดนได้ไง เดี๋ยวนะ มันหนีอ่ะ
Slumber. That brother gone.